สำหรับการพยากรณ์ในเดือนตุลาคมนะครับในภาพรวมดวงดาวโยกย้ายราศีนะครับในรอบนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่5นะครับ5ครั้งนะครับครั้งแรกก็คือวันที่3ตุลาคมนะครับมีดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนพร้อมกับดาวพระพุธนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดนะครับหลังจากนั้น วันที่4ตุลาคมดาวพระเกตเข้าสู่ราศีธนูนะครับตามด้วยวันที่18ตุลาคมดาวอาทิตย์มีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิจที่ราศีตุล แล้วก็วันที่21นะครับจะมีดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตรที่ราศีตุลและวันสุดท้ายคือวันที่23ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะครับในรอบนี้มีดวงดาวโยกย้ายนะครับค่อนข้างจะเยอะย่อมส่งผลต่อการพยากรณ์ของ12ราศีดังต่อไปนี้ครับ ราศีตุลเงินและความรักเด่น แต่เซ็นโปรเจกต์ต้องระวัง สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลของเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2565 นะครับชาวราศีตุลนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่โอเคดีนะครับเพราะดาวประจำตัวเข้าสู่ตำแหน่งเกษตรนะครับก็เรียกว่าในรอบ 12 เดือนเนี่ยปีนี้ดาวประจำตัวเข้มแข็งนะครับของราศีตุลเรียกว่าดาวประจำตัวโดดเด่นประกอบกับในเรื่องของดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภก็ยังวิ่งมาทับดวงชะตาผมว่าโอกาสหาเงินหาทองทำกำไรมันจะมีนะครับเท่านั้นยังไม่พอเรื่องของเงินเงินทองทองและเรื่องของความรักก็คือดาวอังคารเข้าอยู่มุมสุภะผมว่าช่วงนี้ใครกำลังนะครับตามจีบเทียวไร้เทียวคือพออยู่สุภะผมว่ามันสำเร็จเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับหรือจะได้คู่เจอคู่จากแดนไกลเพราะมีพระเกตมาเล็งดวงชะตาร่วมของดาวอังคารเพียงแต่ว่าการพูดการจาเนี่ยไอ้ครึ่งแรกๆเนี่ยมันดีแล้วมันก็จะหลงนิดนึงเพราะช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพระพุธนะครับเขาก็ย้ายราศีเข้ามานะครับพอดาวพระพุธย้ายปุ๊บอันดับแรกพระพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศไอ้ที่เคยพูดดีมันไม่พูดไอ้ที่เคยพูดตรงมันหลบเลี่ยงแล้วมันเริ่มโกหกปิดบังซ่อนเร้นพอเจอราหูมาไซมาแงะมันเจอปัญหาที่คุณอาจจะปิดบังหรือพูดไม่หมดดังนั้นถ้าราศีตุลมาจีบคุณอยู่คุณต้องระวังเผื่อใจไว้ปลายเดือนแต่ถ้าใครเป็นราศีตุลคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดการจาหรือเซ็นโปรเจกต์อาจจะต้องระมัดระวังช่วงปลายเดือนให้ดีๆนะครับอันนี้ก็คือจุดที่ขอเน้นย้ำและเตือนครับ